Nó ya tham xa xa năm sòng nữa.
เออธรรมชาติน้ำสองอะไรเนี่ยมันก็เจอหาต้อยต่อซะเลย
Ôi ta tao lo nó muốn thiện nó thì họ lo đó. Sa ta rồi dịp là nó chỉ ngay kia.
มา เทเนอร์นั่นน่ะ
Nó trên tu khoa cho tham xa nó đa chúng có hùng nữa. Trên tu nào tham xa chúa mà ô chúng có hùng nữa nó. Để mất lời ta chạy vào nó rồi
กะโหแล้วกะโหก็ชาติอ่ะ
Mà nó bé tôi xía
เนอะ
ตัวอะไร ตัวกะกูอ่ะ
กู
เสียอีตู
นอนเจอ
ตื่นน้องตื่นแล้วน้องตื่นเลี้ยงอะไร
น้องตื่นแล้วเนาะ
ตาดอดchỉ cá
โอ้อันนี้ อายละอันนี้
thay nên sai à.
โอ้ยไอ้ยัง
โอ้ เอาก็บอกกับเจ้าว่าเขาฮอดน่ะ
ลูกกระหอกอันนี้
<laughs>
แต่กี้เราก็ตัว
ตัวตัวตอนนั้นตอนนั้นตาจินจอ
เอาอันนี้เอาออกวะเนาะ
Chỉ lấyตัว
จับ
Muốn non sẽ cá ngư.
ตื่นเช้ามาแล้วไปรอยิงนกเด้อ
นกนกอีหยัง
นกนกขั้วนกอะไรก็ได้นะ
สิมี
ต้องบ่บ่ไปรอนี่บ่มีอันใดกินแท้ๆเลย
<laughs>
โอ้ไปตืดปลา
ปลาเด้เนาะ
ปลาบูดบ่ได้ตัวใหญ่ก็ตัวน้อยเนี่ยเอาตัวบ่สอดอีก
ยังคาที่คาปะ
ขายังไม่ทิ้งเลยขี้หรือบ่นี่นะว้าขี้มันก็ปิ้งกินเลยวะ
บ่แล้ว
มึงก็ว่าบ่ออก
นี่มันบ่คือตัวอันนั้นแหละขี้มันขมได้แล้วนี่นะป้ามันนี่
ฮะ
ป้านะ
เอาตัวนั้นออกไหมตัวอย่างนั้น
จูบ่ต้มมันนี่นะจูบ่
ชิมเลยนาง
แบบนี้นะมันบ่ได้ล้างตัวนี้จะเกลือ
บ่ล่างละโบนกนี่แซ่บโอ้
เนอะเฮ็ดตัวละ
โอ้เป็นตัวโอเชียเนาะเอลูกน้ำเนี่ยจะเอเบียร์ซัพพอร์ซิละ <laughs> นี่เนาะเอเบียร์โป้ไปเจตัวเดติเตอร์เนาะ
เอาแท้
โอ้ดีจัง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 เลย
บอกเงินเบียร์ให้
ดู เป็นแต่ที่เด้อทุกคนที่นอนถึงหอ
Nó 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 thế nào có vậy?
อืมนู่นมันก็
นอนเป็นเล่นกับเป็นนอกมอเลย
Thế cho
นอกต่อสาวเลยเรื่องได้
cái nó thì mình để tôi kén thế
เออ จะน่ากวางก็ไกกูจะ
ờ
เออ
cái cú này
ว้าย
<laughs>
น้อยเดียวดิ
ลืมลืมตัวนี้บ่ได้เลยโอ้
Là sáng à tụi nó nó không tưới nè.
นอกเดียวส่วนกำลังใจในช่องยาปะโฮเด้
หนังตือละ เนาะ
อ
Chúng gì ấy? Cái tụi nó thế.
ตัวนั้นต่อสักเลย
ก็ยังนะนะห้องตื่นหรอ
เออ
Mình để thế đấy.
ขาเดียว
Tôi lần này
มองนะ
nó tôi tới cái cú thế này.
กินข้าวธรรมชาติธรรมชาติเลย
Cái pa
มามามาเนี่ยเข้ามาใกล้ๆ
สิขาเดียว
เอากินแม่เขา นี่นะ
Tôi tại nó. Chơi cái tập nó.
น้ำมันเจ๊น้ำมันตัวละ
เดี๋ยวมันจะเอาไฟนี่ออก
Dia mà chặt nó bông này phải.
มาเบียร์
Chặt này nó.
เอาเอาตัวนี้ซะมามามาเออผมเบียร์ต้องหมอเลยน้ำหมอนรวมเบียร์แล้วน้ำผมเบียร์รวมหมออ่ะ
Ba nó ô lửa nhau theo ba nó.
Chơi rồi thế tôi tôi nó ha.
<laughs>
เอาละเฮ้ยเดี๋ยวอย่ามันนะ
เสียสละเอ็มเบียร์ปุ๊ไปรอตัวเดทเตียว
Đại Đấy. Thì đi luôn.
ดูหอน
<laughs>
ถ่ายแม่เลย
กินแล้วเบียร์
ไม่รู้นะไปแบบนี้จ้ะ
อ่ะกินก็ทานมือเปื้อนเลือดที่มือนี่
ชุ่มหมานตัวมาเด้อมาเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
แม่ตาม
กินข้าวกินข้าว
ตามจอกแม่เนี่ย
โอ้ตามนี้
มันดีๆเลยดีมา
ไปอ่าเพื่อสุขภาพ
อืม
Ê.
Hồng bia cho bé hồng bia đó.
เบิดละ
<laughs> บัวแล้วมาตามเค็มน้ำมาโอ้ยอย่าต่อเตียวไปตัวมึงสนใจอันตรายแล้ว
ตกเทนี้ตายเลยแหละหัวแตกครับ
เอ็นเราจะต่อเอเกิดโดนอย่างไรที่น้อยจิตเอเกิดแค่เท่านั้นบิด
โอ้
เอาไหมเอามาไว้นี่เลยใช้วิดีโอ
Ờ, thế ta tỏ vô hậu chế nó nè.
ของจริงเนาะcho nó lo từ tới cho nó
เป็นมวย ใช่ปะ มวยใช่ปะ
Giờ chỉ cần nó lo thôi.
cho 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 lo cho nó bị tha hả cho nó cho ra cho lo thôi cho chi nó
Giờ lo lại cần nó ít cơ, 是嘛？就被这把就被拍打，
cho lo thôi
老丢，
เป็นมวยใช่ปะ
làm đi
不行นะ
tới cho đâu phải rồi
过来不动手，后就就就一顿就一顿没没个，后就没那些干哟。
ปืนนี่เอาไว้ไม่ปืนนี่รถ
ฟืนอืมเอากลางคืน
ออกไหมออกไหม
ฟืนนี่เอาไว้กลางคืนนะ
เรือเลยนะเรือเลยนะเลยอืม
ib chim ib pliag yog hauv siav mà đi cho nên sẽ lên bên nó nè nó khi tới nó tao đu theo đưa hai
โอ้ยเกิดชดตัวดูเถอะโตโต
đưa hai chỗ tao đu theo
ชดจะนอนซะดู
ờ
ช่วยจอเนี่ยตอนนอนให้เดียว
ต้องอยู่หายนี่
บอกเกลือนั่นนะ
Ta
จะเราเฮากินเนาะนะ
hết bèn lúa mà
เห็น
đi chưa
ถุงเกลือให้เลย
hả như nằm điều thủng cửa mà
เออ
ờ
ปุ่นกันเลย
như này đi
<laughs>
กูจะก็ดูได้จ่อจ้ะดูน่ะ
đi sao đó
เออนั่นเจ๊เนาะนี่เอ๊ะสองไม่ชั่วโมงฮะเตากิโลฮะ
nó không nó không lo nhau cỡ là đi xem mù nhà
nhà sư
ô bữa đây rồi đi nào
บ่ได้เอาออกแปลงไหม
ờ tôi là cháu lúc đấy là chấm mới ý thế không lấy bỏ thứ gì nó nó
บ่ใช่นะ
thế sát tới thế tại thế nó có nhà nhà thế chứ
เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ
Mong này cái giờ lòng lên kia thì
เย็น เย็น
vấn đề này nhỏ
นี่นะต่อจริงเจเนาะ เอาเบียร์มา แกงป่า
Tôi tôi tao là tao thay nè, tôi cái ở sở tôi thay nè không
อ๋อ nó có bụng hai đi ta.
Cá tiêu. Cá
Có cho liệp lùng.
Cá to, nó cá bù mà, nó cái cá
Là đây là mà chia sẻ cho nó nè.
<laughs>
ก็ไม่คงอืมมีกินกินแต่กระปู
Cá thịt theo. Lý có cho gì thế? Ôi nó
ไม่ฮะเอาไหม ตัดเจียวหรอว่า
Chia lòng đây
จ้ามเหรอ Lại mấy.
ตัวnóตัวมอโอ้ตัวcá hảตัวnó
Ô, những cái nó trọc rồi.
đó
Bố trò ấy, những chi á cho nó.
ปีนมันไหมตัวนั้นตัวยาว
Tôi đi mà.
ตัวยาว
Ừ. Ao. Ừ. Để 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 để. Ô, cũng nhiều. Bố trò xì rồi, chỉ cá tiếp theo.
Chia nó cái nó chia nó cái bù sao
น้ำมัน
Cho nó chơi hâu, cho nó chơi chi. Ôi, tao nó có bù. Ô, gì thì nó nó.
Cho hai chưa
nó đó tôi làm chế nè
cho rồi
tôi sao bây giờ tôi khó bây là nó bây đây
Cho lên plung rồi nó.
nó cái bù đấy nó nè
nó có bù rồi nè cá chưa
ô chỉ cái đấy tiền chọn chế tay này cái đó này
ừ
khả loi lo lo chỉ nó
กระปูไหม
không chế nó nè mà mình thiên của bé đó mình thiên tôi nè
เจ๊เจ๊เจ๊จับจับ
Thế đó tôi chọn chơi sẽ là ngam
ô
ทำเดียวแล้ว
tôi chọn chơi tôi tôi đa là ngam bia tôi hậu chứ.
chỉ nhỏ thở chơi á
นะ
với khó tôi là thay khó tôi là thay rồi ta nhỏ bé bút tao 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 bữa
ตามโจก ตามโจกวะ โอ้เป็นมาตัวนอกเข้าป่าแถวชีเราเฉยก็ได้
Chúa ít cho bia thì nó ha.
คือ เราสาตัวเรา
Chúa ít cho thì nó ha.
Mà cú thay cho có mặt tôi luôn mà
Hậu cho tụi nó thế là ô ba nó mà tao hậu được thế.
nữa để tôi nó không pa tôi non chế nè dùng bia tao thì xí đấy lo chế tiết tiết không nó chỉ mua này nè
Lần từ xã tua thì chỉ to rồi
ừ
Tao ba nó.
to tụi bơ tông là ở chí ở chí gì cho chí là
tao là tụi tôi nè ừ
<laughs>
sao tôi là thì tao tụi lê sao tao này hay nè
ไปเลยติด ต่ออืม ติดต่อผู้ใดจะมากินในคือเฮานะ
ừ
ติดต่อมานะ
เอาเบียร์มาน้ำ มู
bia đây họ bỏ bù luôn nè tôi nó họ nè
เอาผู้ชายมานะ
thì tao lâu rồi nè chỉ hay tao tu rồi chỉ hay lòng coi nè
ไอ้มาสี่คนเด้อ <laughs>
Tua thiab noj ntses thiab yuav npias tuaj haus thiab.
ปลาปีดี
Lom zem tiag na.
ปีทรมานเลย มัน
Tsis muaj li na.
มาแม่ตาม
Thay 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 thay.
ตัวนั้นมันสุกแล้ว
บดนะเฮานี่นะ
อืม
Ừ.
อืม
สุกแล้วตัวนั้นน่ะ
อืม
Ừ.
อืมเบิร์ดเด้อ
Ờ.
มันมันทาน
ออกไหม
เบิร์ดเบิร์ด
เอาออกตัวนี้ได้แล้ว
Ờ, nhục mấtเลย
โอ้มันต้องอย่างนี้นี่บุปินะโอ้
อืม
โอ้เห็นอย่างนี้บ่ปิด
อืม
จอหมอเป็นดอเลยจะโดนจะจีได้จะได้
อ๋อ
ต้องโกตอนนั้นจะโฮนี่เราจะต้องเบียร์เราโฮได้
Nhớ, tôm tiền nó đó.
โฮตาโตลินโตโตแล้วนี่เราจะต้องเบียร์เราจีได้โอ้กินข้าวกันบ่
อืมเกม
โอ้สิขาเตียว
À, ngon thế rồi. Bây giờ của tôi cho cái cái trò tao. Nhưng mà do luôn nè, tôi cho là ôn non tôi đó.
เอเปียตัวที่
จะรอๆซะจะรอๆซะ
Cho nó lo thế này. Cho cho hâu này.
กิน
กลัวเล็บลง
อ่ะ
Cho hâu đấy.
อืม โอ้
เออที่จะผมมองสิขาเด้
เอาบวงบาน
อ
Cho chi đây, bia thế này. Bây giờ của tôi cho cái hầu tiếp bom bia luôn tao nó.
เบียร์ใส่กูว่า
จืดจืดนะ
Nrog peb noj mov lawm, qab tiag tiag.
เริ่ม จับบ่วงกูบัดหนึ่งดู
Xe.
นี่นะเบียร์นะ
Bông bia,
เออ
bông bia ở buông.
มันว่าบ่คักบ่แน่เลย
แม่นล่ะนั่นนั่นแหละ
วางบ่ดีว่าตักบ่ได้แบบนี้นั่นคักบาดนี้
Ô, phó đồ rồi.
ดูเผ็ดเนี่ยเผ็ดงับ
กินบ่แซ่บ เอาอันนี้ทิ้งก่อน อืมอย่างนี้เราบอกแล้วพี่บอกถึง
เมื่อเราไปแวะซื้อปลาอยู่ตลาดเมื่อ
ตัวเขาละ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
โอ้โหแต่ว่าจะสำนี้เนอะ
ซื้อตัวใหญ่ไหม
ยังว่าตัวน้อยก็กินเบิดอ๋อตัวใหญ่
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อปากกระสางไหม
มันรอซื้อปันในเป็นยังปันในประการหนึ่งแล้วนะ
Noj mov.
แบบแบบเมียป้าเอาขี้ออกว่ามีอาหารอ้าวปลาอยู่ลุ่มนี่ก็กินอาหารนะ
ไอ้มือเขาไปไล่หมูป่าเนี่ยหมูป่ากินห้าม
ว่า
ไล่หมูป่าแถวพาวโลเนี่ย
อืม
ได้หมูป่ามาเอ้าหมูป่าคือว่ากินกินห้าม
มันกินอันนั้นนะเตรียมแล้วนะเตรียมเสียเงิน
อืม
มีน้อยตัวนะตัวไหลนั่นอย่างนี้
มา ก็ปงของเนาะ
จะขับต่อเลย
มาเมาแล้วบัดนี้นะ
เมาเมาเลยเมาแล้วเห็น
เขาเบียร์
เมาแล้ว พากันนอนแซ่ <laughs> บ่เมื่อเลย
ของเตี้ยเนาะ
โอ้ย
ขาเตี้ย
หน้าดำหน้าแดงเลยจะได้ผู้ใดว่าจะได้ผู้ใดสิเมื่อซื้อนี่เอาเงินให้เมื่อซื้อมากินนี่อีก
อืมบ่พอแล้วบ่บ่พอแล้วเมื่อซื้อแล้วไป้เอามาตึงตึงมีสองมือนะ
บ่พอแล ว
มื้อหน้ามามาซื้อสองลังมาเนาะสองเกตเนาะ
กินมื้อเดียวบ่ต้องกินแบบบาๆกินมื้อเดียวกินเบิดเมานอนเลยนี่มันโซงนะผ้าจองนะ
เออ
อืมเขาซอกซื้อบ่มีนะนุ่งอันนี้สบายนอนห่มผ้าผ้าเดียวแล้วอุ่น
บ่อุ่น
แต่เก่ามัน
บ่อุ่น
เขาฝากมาแต่อเมริกานะมันคือเปไว้นี่นะหูดเลยหูดนอนแล้วหูดเลยจำหัวเลยแล้วอุ่นบ่หนัก
อิ่มแล้วบ่กินแล้ว
กินเบียร์แม่กินให้เบิดปลาก็ให้เบิด
เขาเบิด
เบียร์ให้เบิดข้าวให้เบิดแจ่วอันนี้ก็ให้เบิด
เบิด
หึ
เห็นไหมต่อนะ
เบิดเลยนะ
ฮะ
มาเลยวะเดี๋ยวพี่
เบิดเลย
โอ้ยังไม่ได้กินเลย
มาก่อน
โอ้โห
ของเขาก่อน
บ่บ่แซ่บแล้ว
เออ
เจ้ากินอันนั้นบ่แซ่บเลยเชื่อโลดกินเบียร์นี่ต้องงับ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 จนตาลายเลยเออมันเมา
เซฟอะ
โอ้ตอนนั้นสิไปพาเขาก็ห้องก็ได้เด้นะ
ไปนอนท่าเลย
มาเลยบึ้งเลยมันเยอะ
ไปนอนท่ามันไปท่าไปนอนท่า Cá hò mà cá hò bung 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 bung.
ยิงตัวเองแล้ว ยิงตัวก่อน ทอดครับ
Này tôi xin nó. Bây giờ cái nó tốt tại đi thế thì mình dùng dùng tôi ít số nó ta sẽ dùng cho dùng dùng tàn tổ ấy à.
เรา
Nhiều cái à.
นอกหมอจิตตัวเชื่อเหรอหมอจิตตัวเชื่อเหรอ เขาใช้ใช้ใช้ทองแหละ
Tôi trâu nữa.
เขา จะโจ้เหรอ แล้วหมอจิตตัวเชื่อยังจิตตัว
Khá tôi này để để nó này hay chỉ lại qua hậu nó.
ที่นายย่อเลย เออใกล้แล้วโก้
คืนพอลุงไว้ เรานั่งอยู่งานนั้นเรารับ เรารับแล้วเห็นบักน้อยแล่นขึ้นกันไดซ้ำลูกลูกตัวนะ มันกำลังหันนะมันน้อยๆแล่นขึ้นเลยเราเลยถามมันเอ้ามันน้อยมันสิมายัง เบื้องหน้าเบื้องหน้าเราว่าเอ้าถามมันบ่ตอบมันสิตีซะบ่มันเฮ็ดมันพอลุงเฮ็ดอันนี้นะ ผีน้อยมายิกขาเรา เลอเลยเกือบตกกันได
Wow.
อืม เรานั่งแล้วเรารับนะ
Ừ.
บัดแล้วซ้ำก็
Wow.
อืมบนผียิกนะซ้ำ
ของแท้เลยเนาะ
อืมของแท้เด้บ่แม่นลิ้นๆเด้
มันเป็นลิ้นคือเขาเลยเนาะ
อืม
มันเป็นเลยคือเขา เฮ้ยเฮ้ย แล้วของแท้
เดินแล้วมันยิงตัวเองก็บ่ถูก ตัวเองก็อยากตายก็บ่ให้มันตาย ไกลบ่ไกล สองเมตรห้าสิบ
เอา เบอร์เด้อ
โอ้ หมู เต็มเลย
สองเมตรห้าสิบยิงตัวเองยิงบ่ถูก ปานนั้นสิยิงแต่ฟานสาวเมตร
หลาย มันไกลพวก บ่มันแนมมันปืนนะที่
เอ้ย
ได้ยืดเข้าไปแล้วยิงเลย
มันขึ้นก้อนไอ้วื้อค่อย ค่อยทางนี้ค่อยเห็นแท้ทางนี้ ค่อยปืนค่อยปืนแว่งเนาะ มันยกขึ้นบ่ทันแล้วมันยิงก้อนละ
อืมอืมนั่นแหละ
เขายกขึ้นบ่เสื่องแล้วมันยิงก้อนแล้วทางนั้นทางหน้าพุ่น อืม เห็นมันยิงตีนมัน
Ô, nó bên tôi bưng nào nó chỉ mà nó nó ta sẽ gì.
เราจะเตี้ย
Bé tụt tụt tới ôm bé nó.
ต้องชุบปืนดิจ้า
Rau tawm rau tawm ncig no tab sis mas cig loj dhau.
Cái
Cig loj dhau peb pw qhov no na. Peb pw no.
chưa trốn lúc đâu sẽ on tan cho liền.
Neb maj hlawv dhau a. Npau peb ntawd.
Li li đó
Vâng.
nó
Npau peb ntawd no lawm na, peb ntawd.
chỗ ông cái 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 mất lời ra
Pw tsis ua cas.
đi cha mà
Hả?
đi đó ra
Sov no sov rau los.
มันจะจงฟงรอเลย
Nyuam qhuav peb mus tawm xwb tam sim no peb mus tawm kaj ntug no xwb na.
ừ
มันด้วย สองเกลียวเนี่ย
chín nó liền à.
Tawm cig loj los yog no tseem zoo siab pw tsaug zog tiag tiag no.
ที่ตัวฟื้นเต้นนอนโตรอรอที่ดี
Peb hlawv ib hmo no lub hauv paus xyoob mas maj tsis tuag.
แล้ว มอเลย
Cig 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 loj tiag tiag.
โอ้แล้วเป็นโหล
Yog no tsaug zog tiag tiag yog no. Twb đấy, twb bơ đấy.
อันนี้ก็ตายนะ
Ô.
เออเออเออ
Ô.
อย่าดิ
หนีแล้วหนีแล้ว
โอ้อันนี้ทับหัวสนุก
Hùa. Ô.
โอ้
Ô.
อย่าได้สูงเลย
Chỉ lo được tiêu. Bên giờ bố hổ nó nó bố hổ. Sao kế bố nó nó. Ai nó chỉ ngay kia ai nó. Hôm biên đâu thua ai nó. Lo chỉ to đấy. <laughs> Kin bia lại mà bữa đây nó. Mười nó. Mua na mà màต้องเอาเบียร์มาเลย
Ờ, sao rồi? Sao thì tiêu?
Bố sao thế?
Sao ta engine đâu thế เราจะตกเยอะ
Nó lấy ntses ib kawg nkaus yeej sab tiag tiag. Muaj pob.
有有有，太多这么木。
ไอ้ตะลุนี่ตายแล้ว
ลูกปลาไหลพวกเจ๊เป็นปลานะมามา
นักไปโอ้
Sab kawg kiag lawm.
มื้อหน้ามาก็เอาผู้ผู้ละเท่าไหร่ผู้ละโลถึงสองโลพอ เอาเป็น
สิบโล
เอาเป็นสิบโอ้เมื่อยโอ้